ปัญหาที่พบเจอคือปัญหาถนนชำรุด ถนนเป็นหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตประจำวันของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงาน การขนส่งสินค้า การใช้ชีวิตในชุมชน หรือแม้กระทั่งการเข้าถึงบริการต่างๆ ของภาครัฐและเอกชน ถนนที่ดีจึงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ ที่ช่วยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และความปลอดภัย แต่ในทางกลับกัน เมื่อถนนเกิดความชำรุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีลักษณะเป็นหลุมบ่อหรือน้ำขัง อยู่เป็นประจำ ปัญหาเล็กๆ นี้ก็สามารถลุกลามกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ ที่ส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมาก ได้อย่างไม่คาดคิด
ปัญหานี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ความเป็นจริง มันส่งผลกระทบในวงกว้างทั้งความปลอดภัยของประชาชนและระบบเศรษฐกิจ โดยรวมของประเทศ เริ่มต้นจากผู้ใช้รถบนถนนทั่วไปโดยเฉพาะจักรยานยนต์ ที่ต้องเสี่ยงกับการตกหลุมบ่อยที่มองไม่เห็นเพราะถูกน้ำขัง หากโชคร้ายอาจจะเกิดอุบัติเหตุจนทำให้บาดเจ็บได้ หรือรถเสียหาย ซึ่งภาระค่าใช้จ่ายและความทุกข์ใจที่มีผลกับผู้ขับขี่จำนวนไม่น้อย คนเดินเท้าก็เช่นกัน เมื่อทางเท้าชำรุด หรือเมื่อไม่มีฟุตบาทให้เดินก็ต้องเดินลัดเลาะไปตามไหล่ถนนที่เต็มไปด้วยน้ำ เสี่ยงทั้งอุบัติเหตุและน้ำกระเด็นเข้าจากรถที่ขับผ่าน ไปกว่านั้น ในพื้นที่ที่ประสบปัญหาอยู่ในเขตที่มีการจราจรหนาแน่น หรือเป็นถนนสายหลักของชุมชน การชะลอตัวหรือการเบี่ยงเบนเส้นทางของยานพาหนะจะส่งผลให้เกิดการจราจรที่ติดขัดอย่างต่อเนื่อง และกระทบถึงเวลาในการเดินทางของประชาชนในชีวิตประจำในชีวิตประจำวัน เช่น การไปโรงเรียน หรือการทำงาน หรือการไปถึงสถานที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ไม่เพียงเท่านั้น ปัญหาน้ำขังยังมาซึ่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสุขอนามัยของประชาชนอีกด้วย น้ำที่ขังอยู่ตามบริเวณหลุม บนถนนมักกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ซึ่งเป็นพาหะนำโรค เช่น ไข้เลือดออก ไข้ซิก้า ไข้ปวดข้อยุงลาย ในช่วงฤดูฝนที่มีปริมาณฝนตก ติดต่อกันหลายวัน น้ำที่ไม่สามารถระบาย มักจะเกิดน้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนพื้นที่ใกล้เคียง และยังเป็นแหล่งสะสมโรคต่างๆด้วย ในอีกมุมมองหนึ่ง ปัญหานี้ยังสะท้อนถึงประสิทธิภาพของการบริหารจัดการในระดับท้องถิ่น และระดับประเทศ บางพื้นที่มีการแจ้งปัญหาซ้ำซาก แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความใส่ใจของภาครัฐ หรือเกิดความไว้วางใจในระบบราชการ มีหลายกรณีที่ประชาชนต้องร่วมตัวกันถ่ายรูป แก้ไข แชร์ข้อมูลบนโซเชียล สะท้อนให้เห็นเครื่องมือในการสื่อสารของภาครัฐ ยังไม่สามารถรับรู้และตอบสนองปัญหานี้ได้ แม้ปัญหานี้จะดูซับซ้อนและกระทบในหลายมิติ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางออก แนวทางการแก้ปัญหานี้ยั่งยืน ควรเริ่มจากการสำรวจถนนพื้นที่ที่มีปัญหาเป็นประจำ จัดทำฐานข้อมูลสภาพถนนในแต่ละพื้นที่ พร้อมจัดทำความเร่งในการซ่อมแซม การซ่อมแซมถนนไม่ควรทำแบบปรับปรุงเฉพาะหน้า แต่ควรใช้การปรับโครงสร้างใหม่ ให้ทนต่อการใช้งานในระยะยาว โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซาก ควรมีการออกแบบระบบระบายน้ำอย่างเหมาะสม และอาจใช้วัสดุก่อสร้างเหมาะสมกับภูมิอากาศ ที่นี่มีทั้งหอพักนักศึกษา ร้านอาหารตามสั่ง คาเฟ่ มินิมาร์ท เรียกว่าเป็นย่านคึกคัก มีคนสัญจรไปมาตลอดทั้งวัน แต่ถนนที่ทุกคนต้องใช้ กลับเป็นแบบนี้
แล้วใครบ้างที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะพี่ คือว่าเอ่อปัญหาตรงเนี้ยค่ะ เป็นมานานยังคะ
นาน นานมาก
เขามีการมาแก้ไขอะไรไหม
ก็มีการมาสำรวจ มาสอบถาม แล้วก็เหมือนมาประเมิน มาดู แล้วก็บอกจะแก้ไข แล้วก็ไม่แก้ ไม่ทำอะไรเลย ก็ปล่อยเทไว้แบบนี้เลย
สวัสดีครับ เอ่อผมมาสัมภาษณ์เรื่อง อ่าถนนที่มีน้ำขังครับแต่ว่าเขามีปัญหาในการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับตอนที่ขับรถสัญจรไปมา
เยอะเยอะเลย
แล้วมีมันมันกระทบกับร้านพี่ยังไงบ้างคะ
กระทบแบบว่าเวลาน้ำท่วมค่ะ
ก็คือลูกค้าไม่เข้า
ใช่ลูกค้าพวกแบบว่า ก็จะเข้าลำบากอะไรอย่างงี้
ขับยากครับเวลาขับก็น้ำกระเด็นใส่บ้างหลุมก็ลึกเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายก็คือรถล้มอยู่ครับ
อืม อืม อ๋อ
ก็แนวทางที่อยากให้แก้คืออยากให้แก้พวกเรื่องท่อระบายน้ำหลักๆใช่แล้วมันระบายน้ำไม่ทันแล้วมันท่อมันตันอะไรอย่างเงี้ย
ระบายน้ำไม่ทันใช่ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณมาก
เรื่องถนน
เยอะครับอยากให้ซ่อมข้างๆเลยก็ได้มันไม่ไหวขับรถมาอะตกหลุมเวลารีบแล้วบางทีคนไม่ชินทางขับมาก็เกิดอุบัติเหตุกันครับ
อยากให้มีแนวทางการแก้ปัญหาตรงนี้ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าค่อนข้างแบบไปไปมอยากค่ะอยากให้มีหน่วยงานที่แก้เอ่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขตรงนี้ให้
อ่า เช่นซ่อมถนนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขุดคลองระบายใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าตรงนี้น้ำขังบ่อยมากค่ะเวลาฝนตก
อ๋อตอนนี้ก็เหม็นมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้หอหอราคาแพงนะคะ
เหม็นมาก
แต่ว่าอยู่ในพื้นที่นี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วข้างในลงไปอีกก็ยังแบบเป็นดินแดงอะค่ะ
แนวทางเบื้องต้นของ Social Business Model องค์ประกอบและแนวคิด ปัญหา ถนนในชุมชนชำรุด แต่ไม่มีงบพอซ่อมทัน เป้าหมายเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง กลุ่มเป้าหมาย คนในชุมชน นักศึกษา ผู้สูงอายุ และเด็ก สินค้าบริการ รับซ่อมถนนเบื้องต้น ราคาถูก โดยใช้แรงงานในชุมชน รายได้ รับเงินบริจาคสนับสนุนจากหน่วยงาน จัดกิจกรรมระดมทุน รายได้จากการซ่อมแซมให้เอกชน พันธมิตร ร้านวัสดุก่อสร้าง ผู้รับเหมา องค์กรปกครองท้องถิ่น ผลกระทบทางสังคม ความปลอดภัย คนในชุมชนมีงานทำ เด็กได้ไปโรงเรียนอย่างปลอดภัยขึ้น คนใช้รถใช้ถนนไม่ต้องกังวลเรื่องอุบัติเหตุอีกต่อไป การวัดผลจำนวนถนนที่ซ่อมแล้ว อุบัติเหตุน้อยลง ความพึงพอใจในชุมชน
ถนนชำรุดเป็นหลุมบ่อและมีน้ำขังเป็นปัญหาที่สำคัญและส่งผลกระทบต่อหลายด้านของชีวิตประจำวันและความเป็นอยู่ของคนในชุมชนเป็นอย่างมาก เนื่องจากถนนเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการเชื่อมโยงการเดินทางและขนส่งสินค้า หากถนนเกิดความเสียหายจนเป็นหลุมบ่อจะทำให้การสัญจรไม่สะดวกและเสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่วิ่งผ่านถนนที่มีสภาพไม่ดีจะได้รับความเสียหายมากขึ้น ส่งผลให้ประชาชนต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรถยนต์เพิ่มขึ้นอย่างไม่จำเป็น น้ำขังในถนนยังเป็นปัญหาใหญ่ที่นำไปสู่ผลกระทบด้านสุขภาพ เนื่องจากน้ำขังจะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกและโรคอื่น ๆ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีฝนตกบ่อยหรือระบบระบายน้ำไม่ดี ทำให้น้ำขังอยู่นานและยากต่อการแก้ไข จากผลกระทบด้านสุขภาพและความปลอดภัยแล้ว ถนนที่ชำรุดและมีน้ำขังยังส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจในชุมชน เพราะการเดินทางที่ไม่สะดวกทำให้การขนส่งสินค้าและบริการล่าช้า เพิ่มต้นทุนและลดประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิตและการทำงานของผู้คนในพื้นที่ นอกจากนี้ถนนที่เสียหายบ่อยครั้งยังต้องใช้งบประมาณการซ่อมแซมมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นภาระทางการเงินต่อหน่วยงานรัฐและ เหตุผลทั้งหมดนี้ปัญหาถนนชำรุดเป็นหลุมบ่อและน้ำขังจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นปัญหาที่มีความสำคัญเร่งด่วนที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังและยั่งยืน เพื่อให้ชุมชนมีความปลอดภัย มีสุขภาพดีและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมกับส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาว